อนุญาตถ่ายรูปนะเจ้าค่ะหลวงปู่ฤทธิ์เจ้าขา ค่ะ เรามาดู พระ ที่มานั่งปรกกันนะคะ มาดูพระอริยสงฆ์กันนะคะ วัดชลประทานนะคะ ในวันพิธีมหาพุทธาภิเษกเหรียญมงคลนะคะ องค์นี้เป็นพระธรรมวชิรสุตาภรณ์นะคะ เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะคะ ค่ะ แล้วก็มี พระครูสุพัฒนกิจนะคะ เจ้าคณะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็มีพระครู สิริปริยัติวิธานที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสูงเนินนะคะ แล้วก็มี พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย นะคะ แล้วก็มีพระอาจารย์อนุสรณ์นะคะ พระอาจารย์ต้อมนะคะ องค์นี้ นะคะ แล้วก็หลวงตาเมียนนะคะ หลวงตาเมียนวัดเจเนียงนะคะ อันนี้ก็ พระแก้วไปทำบุญกับพระองค์พระท่านบ่อยนะคะ หลวงปู่อุดมทรัพย์ค่ะนะคะ แล้วก็ครูบาตุ้มนะคะ แล้วก็พระครูของเรานะคะ พระครูภาวนาสุตตาภิรมย์วิเจ้าอาวาสวัดชลประทานค่ะ เหรียญรุ่นบูชาครูนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเรา ค่ะแม่ลงให้ดูนะคะ คร่าวๆเนาะ สาธุค่ะ